สวัสดีครับขอต้อนรับสู่เกม
ไม่ครับ
Minecraft
ครับ
โอเคนี่ก็เป็น
part 2
ใช่ครับ part 2นี่ก็เขาจะต่อนี่ไปทำไม ไม่ อ๋อ บัง
อย่ามายุ่ง
Any shot is zombie kind up in That can me bye bye.
ทำไมมันขุดไม่ได้วะ เอาดีละ มือลูก นี่คืออะไรไม่รู้
เฮ้
เอาไว้มาดูชมวิวกินลม กินลมชมวิวอะไรของมันไม่รู้ เอามาสุ่มยิงอะไรไม่รู้
นี่เท่ไหมเท่ไหม
เฮ้ยพัมกินเรา เอามา ช่างมันเถอะ
เท่ไหมเท่ไหมเท่ไหม
เอาไปเถอะ
เท่ไหม
ไม่เท่เดี๋ยวตบเลย
อ๋อยาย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 
ไม่ตบหรอก
นี่นับคือพวกซอมบี้ฆ่า
ทำไมไม่เห็นตาเลยอ่ะ ตาบอดเนี่ย
ฮะ
มองไม่เห็นอ่ะ ตาบอดหรือไงเนี่ย
เราไปเปลี่ยนสกินหุ่นยนต์นะครับ
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว มีตัวอะไรบ้าง มีแกะ ตัวอะไรบ้าง กูกะกะ
ไปหาน้องกิว
เฮ้ยตอบ อะไรวะ
น้องกิวเอ๋ย
กิว น้องกิว
น้องกิวน้องกิว น้องกิว
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่เห็นแล้วกระโดดไหม
นู่นน้องกิวตัวหนึ่งอยู่นู่นน่ะ
เห็นนายเห็นแล้วก็
วัดนั่นมันต้นไม้
นายเห็นแล้วกระโดดไหม
เห็นอยู่
เห็นไหม เพลนเทนหิน เฮ้ยไปสำรวจเถอะไปประจนภัยในถ้ำ
โอ้
เฮ้ยเป็น
ทอดนายมีเยอะไหม
มี62
โอ้โห มาทางนี้เนี่ย ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้
มา
ขุดปะ
ฟาดทางตัน เฮ้ยเหล็กเหล็กเหล็ก
เล็กเล็กเล็กเอาเลยขอด้วยขอด้วยขอด้วย เงียบ
เราตรงนี้
เงียนเงียน โอเคแค่นี้แหละไปหาแร่อื่นเถอะ
ของนายได้เยอะแล้วก็ขโมยของเราไปด้วย
73ตรงมาตรงนี้ตรงนี้ว่างตรงนี้
ดู
ตรงนี้ตรงนี้ มาเร็วเร็ว
อย่าขึ้นขึ้นขึ้น
เอ้ยแอบ
เดี๋ยวขุดนี้ก่อนขุดนี้ก่อน
แอบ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 
ขุดนี้ก่อนเผื่อมีทางขึ้น
ไป
ไปเถอะ ไม่เดี๋ยวเราปักท็อตเองอุ้ยตกใจ นี่ไงทางขึ้น ต้องแปะนี่ ไม่ต้องแปะหรอกวะ
เราได้เอาบล็อกดินมาเนี่ยเฮ้ยไม่ได้เอาบล็อกดินมา
แต่เราอันนี้มา
เฮ้ยเราไปเอาบล็อกดินก่อนนะ
โอ้ยตกชิบหายแล้ว
มาเดี๋ยวเราไปเอาบล็อกดินก่อน
ไม่
รออยู่นั่นแหละ
ไม่ไปด้วยกลัวผี
ไม่มีจริงหรอก
ไม่ไปด้วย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 อยู่ไหนเนี่ย ข้างบนนู่นเองอ่ะ
เอ๊ะ
ไม่
เก็บของก่อน เก็บของที่
สงสัยมีคนตายอ่ะดูดิมีดอกไม้ด้วย
นั้นก็ ไปเลยกันเลย
อันเดินเลย วัด
โซ่กลับไปด้วย แล้วด้วยกลัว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 
ลงมาสักทีสิ
เอา ไอ้นี่ เออ
ไหนทางลงเนี่ย
นี่ตรงนี้ทางลงตรงทางลงไหนตรงนั้น
ระวังตกนะ นี่มาตรงนี้แล้วก็ยังไงต่อวะ มาออกวางบันไดเหรือจะวางบันได แต่คงไม่ต้องวางหรอกเดี๋ยว ไม่ต้องวางหรอกมั้ง
เออ
ไปลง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 
ลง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 
ตรงนี้ต้องวางบันได
ค่ะ ดีนะเรามีบล็อก17อัน
โอ้ย
โทษทีโทษที
ท็อตเราเหลือน้อยแล้วเนี่ย
ถ้าเรา60
ไปลง
เป็นปันไป
แย่
ต่อไปเราปัก
เราปักเอง ปักให้หมดนี่แหละ
อ้าวแล้วจะขึ้นยังไง
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยแล้วจะขึ้นยังไง
นั่นไงมีบันไดแล้วเนี่ย
นะ
บันได
ไม่เราจะขึ้นแบบไหน
ก็นี่ไงมาตรงนี้แล้วก็กระโดดฟิวแค่นี้เอง
เออ ซอมบี้
นะ เฮ้ยอยู่ข้างหลังอ่ะ ไม่ใช่แฮะ
ข้างในข้างใน
ข้างในเหรอ
เออ
ไหนนะ
เออ
เฮ้ย มีซอมบี้ NPC ปักทอดดิ ปักทอดดิ ไปลงคุ้มกัน
นี่ไงอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ยตกใจ ไหนไหนไหนอยู่ไหน
มันอยู่นี่นี่มันนี่นี่ มองเลย
โอ้ย โอ้ย
มาแล้วขอฆ่าขอฆ่า
เฮ้ยเฮ้ย
ทอดเอ้ย เจ้าก่อนเราจะพังหรือยังโอ้โหยังไม่พัง
มาตรงนี้มาตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยมันลงมา ยังมืดมาปักท็อตดิมืดมากเลยอ่ะเฮ้ย
ปีเตอร์ปีเตอร์
ตาแดงแค่สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนไปอะไร
กดบล็อกตรงนี้
ตีตีเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะสว่างด้วย ไหนไปตรงนั้นดิแสงสว่างเลยเนี่ยปักท็อตปักท็อต ปักปัก นี่ด้วยตรงนี้โอ้โหลาวาลาวา ทานทานทาน
ไปทานคุณเอ้ยระวัง
อะไร
ขอด้วย
มันมาอีกแล้วใช่ไหมเอ้ยตกลงไปไหนเฮ้ยช่วยด้วย
แล้วก็ตก
แอะใครตีวะ
ซอมบี้ ซอมบี้
โอ้ skeleton ด้วยโอ้โห ไปเรากลับเถอะ
ไอคิวเอ้ย
กลับเถอะกลับเถอะรูอยู่ไหนนี่
ทาน จะทาน
ตรงไหนนี่เอ้ยตรงนี้มากลับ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 
เอ้ยรอเราด้วยคุยคุณทานก่อนเลย
ไม่มีบล็อกอะไรเลยมีแค่บล็อกไม้เดียว
เฮ้ยมาคุณทานเร็ว
ขุดทำไม กลับเถอะเร็วเข้าขุดบล็อกหิน
มา เรามี
ขุดหินขุดหิน
ฐานแค่อันเดียว แล้วเราก็มีบล็อก
เฮ้ยรูอะไรวะ รูอะไรอีกวะเฮ้ย ขึ้นไม่ได้
ทางเก่า
มา ขึ้นมาขึ้นมา กลับบ้านกลับบ้านแล้วเร็วกลับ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 
เฮ้ย
ตายซะ
แม่จ๋า
บอกเร็วจะไปทำไม สวัสดีครับ ไปกลับกลับกลับเดี๋ยวเราเสกของให้ใหม่ไปเถอะ เอ้ยซอมบี้แอะ โอ้โห เดี๋ยวเราไปหาเราก่อน อ้าวทางไหนนี่อุ้ย ทางไหนเนี่ย เดี๋ยวไปหานะรอก่อน เห็นชื่อเราไหมเนี่ย เห็นไหม ไหนวะ
เห็นชื่อเราไหมเนี่ยเฮ้ยอยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆดูนิ่งๆก็บอกว่าอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
ได้ไงได้ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว ก็อยู่นิ่งๆไง เอ้ยอย่าขุดลงมา
เราจะเอาพลามกิน เฮ้ยนายเก็บของให้เราหน่อย นายมีท็อตไหมจะเอาไปทำเป็นไฟนั้น
หมดแล้ว
อ่ะงั้นก็กดท็อตนี่เลย
มาแล้วเอ้สุดความเวิร์กวัง
โอเคได้แล้ว
มาแล้วเอ้ มาแล้วเว้
เปิดไฟ
ย
ปึ๊บ
มาแล้ว
เปิดไฟแม่ แอะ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 
มาแล้วเว้ย
ช่วยด้ว
เฮ้ย
ย
เฮ้ยด้วย
ช่วยด้วย บล็อกเดียว
เย้
เย้
ง่ายๆ
เฮ้ยรีบรีบเดอะคัสไปเดอร์
เลย
ไอ้ซุน ซุน ไอ้ซุน
มาเดี๋ยวเราเสกของให้
แค่อย่างเดียว
เอาคาซาเจมา
อากาซาเซมา ฮะอากาซาเซมา ฮะ อากาซาเซมา กิ้ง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 
เดี๋ยวเราเอาให้ มานี่ซิ เดี๋ยวให้มา
บู อยู่ไหน
เอาไป
นั่นนี่
เอาไป เอาไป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  เอาไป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  เอาไป เอาไปเอาไป หมดยัง
ครบแล้ว
ได้ทอดยัง
ได้แล้ว
เฮ้ยตกใจเลย
ตกใจเราทำไม เออ ของสไปเดอร์ มาขุดบล็อกต่อ
เราจะทำกับดัก ให้เขาเข้ามา
เราต้องเอาเหล็กมาเยอะฮะ นั่นมีฐานไหม
เดี๋ยวเราจะทำกับดักไม่ให้เขาเข้ามา
นั่นมีฐานไหมน่ะ
ฮะ
มีฐานไหม
อะไร
ฐาน
ไม่มีอยู่2อันเอง แล้วก็เดี๋ยวคิด
ฐานฐาน
อยู่หน้าเราเนี่ย
เออเอามา
บีซาบีซาบีซาอาเบล
เอาไปเผาเหล็กสักหน่อย
นี่เราจะทำกับดัก หวังว่ามันจะไม่โดนบ้านนะต้องไกล เออ
ไปทำ ดีกว่า
ช่วยมาอุดบล็อกตรง ตรงนี้หน่อยดิ เพื่อวางบล็อกอะ
บล็อกตรงไหน
ในตรงนี้ นี่ วัด
อะไรวะ
ขุด อีก อีกตรงเนี้ย
นะ
ตรงเนี้ย อีก แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะทำกับดัก
ส่วนเราก็จะไปเผาเหล็ก มีเหล็กแค่3อันเหล็กอันเดียวก็ได้ อันเดียว
แล้วมีอะไรเธอมีเธอ
เป็ด Edition is zombie โอเคได้เหล็ก
I make zombie time.
เราก็จะไป เราจะเอาน้ำมานะครับ เราจะไปเอาน้ำมา
Two.
โอเค ทำเหล็ก โอเคไปเอาน้ำละ ไปเอาน้ำนะ
เอาน้ำมาทำอะไรดิ
โอเคได้น้ำแล้ว นี่มันถ้ำนี่ ถ้ำกระจอก
Episode
มานี่ดูมานี่นายมานี่นายมานี่ ทานเต็มเลย อะไรก็ต้อง ขอพอแค่นี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ใน part หน้า นะนะนะ